สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีชุดมาด้วยอ่ะ
ครับ
ให้ยะ
น่ารักไหมครับ โอ้อยากให้
เราต้องถอยหลังต้องถอยหลังนิดนึง
เสียงอะไรครับ ครับ พี่ดิว
เขาเรียกถอยหลัง
เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังนิดนึง
เราแนะนำตัวก่อนไหม
ชุดแบบ
เราแนะนำตัว
โอ้อะ
เราแนะนำตัวแนะนำตัว
เอามาได้ยืมตัวดี
เออ
น่ารักไหมคะ ขอบคุณที่ชมพี่ที่รู้ตัวมานานแล้วเดียว
โอเคลงมา
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับศิลปินบนเวทีดีกว่าแนะนำทีละคนเริ่มจากอายุน้อยสุดก่อนดีกว่า
ครับ
ไล่
เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวต้องชม
ไล่
ไล่
ไล่จากอายุน้อยสุด
อายุน้อยสุด
น้อยสุดน้อยสุด
พี่ก่อนเลย
อายุน้อยสุด
โอ้
โอ้พี่
โอ้พี่
ดูหน้าตัวเองด้วย
โอ้ยแรงแรงกว่าพี่เยอะจริงอ่ะมา เริ่มเลยเริ่มเลย
สวัสดีครับผมหลิวครับ
ขายอะไรอ่ะ
ขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
ไม่เคยดูบ้านนี้ครับโอ้
เออเคยดูปะเนี่ย
ก็วันนี้เราขายดีจอยไงอุตส่าห์ชงให้ไม่ขึ้น
อ๋ออ๋อ
ก็ขายแชมพูดีจอย
ขึ้นได้ไม่ปิดดูขึ้นได้ไม่ปิดอีก
อ๋ออ๋อ
ได้ดูเอาใหม่หาใหม่คัดใหม่อ่ะคัดใหม่
โอเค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 
เอามา
ขายอะไรอะชุดเนี้ย
ก็ขายดีจอยครับผม
ใช่
อย่างเงี้ยมันต้องเก่งนิดนึง
วันนี้ พนักงานทีมบีแห่งร้านขอบคุณครับนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมจะเอารีจอยมาเสิร์ฟทุกคนครับ
ทุกคนที่อยู่
ไหนใครซื้อแล้วบ้างครับ
ครับ
ใครซื้อขอยกขอมือหนึ่งยกมือครับ
ใครซื้อแล้วขอมือ
อย่างเงี้ย
ยกมากไม่ได้ถือป้ายอยู่มันหนัก
เอางี้นะเดี๋ยวเราจะบอกเวลาพิเศษให้ช่วงนี้ใครอยู่ด้านหลังที่ยังพอสามารถช็อปได้และยังไม่ได้ช็อปนะมีรีจอยหนึ่งขวดถือไว้ในมือเดี๋ยวเราจะมีรางวัลพิเศษจากศิลปินด้วย
ครับผม
ครับผม
กี่คนไม่ได้ไม่ว่ากันเลย 20-30 คนได้หมดเลยไม่รวมกับถ่ายรูปนะ
ใช่ นี่ยังแนะนำตัวไม่เสร็จเลยนะ
ก็คนแรกไงเราพักโฆษณานิดนึงได้ป่ะ
อ่า โอเคโอเค
อ่ะเข้า main course ต่อ
ครับผมสวัสดีครับผมพัตเตอร์ครับ
เฮ้ยนี่ไง มีป้ายด้วย
ได้ด้วย
แสงสะท้อนแสง
อ่า
คัตเตอร์
ฉันรู้พวกเธอแต่งตัวเยอะพวกฉันก็เยอะไม่แพ้กันหรอก
เออ
ก็อยากเป็นพวกเดียวกันนะคะคนสุดท้ายบ้าง
พูดได้ไง สวัสดีครับโดนัทครับผม วันนี้จะมาเสิร์ฟดีจอยเหมือนกันครับ
เต็มมาเต็ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
ผมกลัวเขาไม่รู้ว่าเตอร์หลิวโดนัทจริงๆแล้วคือใครเป็นใครกันแน่ไง
เป็นใครเป็นใคร อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งสวัสดีครับแอมครับ
สวัสดีครับดิวครับ
สวัสดีครับเนสครับผม
ครับ
รู้จักกันหนุ่มๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาพูดกันหนุ่มๆดีกว่าว่าเห็นสาวเพชรบูรณ์เนี่ยเยอะแยะเลยทั้งละอ่อน
อืม
เลยละอ่อนมานิดนึง
ละอ่อน